ในคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องวันหยุดแล้วก็ วันหยุดที่เรามีสิทธิ์ตามพรบนะคะ ก่อนหน้านี้ครูพูดถึงสิทธิและก็หน้าที่ในการทำงานนะคะ ก็รวมถึงพรบที่ครอบคลุมเกี่ยวกับการลาแล้วก็วันหยุดของลูกจ้างด้วยนะคะ แต่มีสาระนิดนึงที่จะนำมาฝากสำหรับคนที่มาอยู่ใหม่นะคะ การที่มีวันหยุดตามพรบก็รู้อยู่แล้วว่าปกติแล้วโดยทั่วไป ลูกจ้างทุกคนจะมีสิทธิ์ 4 สัปดาห์ต่อปีในการที่จะมีวันหยุดนะคะ เราต้องรู้ว่า วันหยุดเรามีเท่าไหร่ ถ้าเรายังไม่ได้ใช้นะคะ เรายังไม่ได้ใช้นะ หรือว่าใช้ไปเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ อันนี้ปกติ 4 สัปดาห์ ถ้าใช้ไป 1 สัปดาห์ก็เหลือ 3 นะคะ ภายในปีนั้นๆนะคะ แล้วจะใช้สิทธิ์ตอนไหน บางที การใช้สิทธิ์เนี่ย บางงานนะคะ เราอาจจะต้องแจ้งหน่วยงาน แจ้งหัวหน้าก่อนว่าฉันขอลาพักช่วงตรงนี้ตรงนี้นะ เผื่อว่า หัวหน้านายจ้างจะได้จัดสรรหาคนมาทำงานทดแทนเรามาเป็น วิคาที่เขาเรียกนะคะ มาช่วงแค่เวลาที่เราพักเขามาหาคนมาแทนเรา หรือเขาจะได้วางแผนการทำงานได้ถูกต้อง แล้วก็เป็นสิทธิ์ของนายจ้างที่จะต้องรับรู้ว่าเราจะลาพักตอนไหน ต่อไปก็คือการใช้สิทธิ์วันหยุด ก่อนช่วงเวลาลาออก บางคนนะคะ บางคนก็จะ ลาออกก็คือปกติแล้วการลาออกเราจะออกจากงานนะคะ เราจะต้องยื่น เขาเรียกว่าอะไร ยื่นใบลาออก อย่างน้อย 3 เดือนนะคะ อย่างน้อยต้องบอกนายจ้างต้องยื่นใบลาออกก่อน ต้องบอกเขาก่อน 3 เดือนก่อนที่จะ ลานะคะ ก่อนที่จะเลิกทำงาน แล้ว สมมติว่าถ้าในช่วง 3 เดือนนั้น เรามีวันลา อยู่ ที่เหลืออีก 1 เดือนอย่างเงี้ยนะคะ อีก 1 เดือน เราสามารถจะใช้ได้นะคะ ก็คือเรามาทำงานแค่ 2 เดือน ก็อีก 1 เดือนเป็นวันลาก็คือเราก็ ถือว่าเรามาทำงานอีก 2 เดือนแล้วก็เลิกทำงานเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องแจ้งให้หัวหน้าทราบเหมือนกันนะคะ ต้องบอกให้เขาทราบว่าฉันมี วันลาช่วงนี้ช่วงนี้นะ ฉันมีอีกกี่วันสะสมกี่วันก็ต้องบอกให้เขาทราบด้วยนะคะ แต่ว่าปกติก็คือใช้ได้อยู่แล้วนะคะ ใช้ได้อยู่แล้ว ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าวันลานะคะวันลา เราสมมุติว่าเราขอลา จะไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ย สองอาทิตย์แล้วเกิดป่วยมากๆอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยหรือ10วันอย่างเงี้ยมันก็จะหมดเวลานี้ไปแล้วใช่ไหมคะคือป่วยอย่างเช่นต้องเข้านอนโรงพยาบาลนะคะเจ็บป่วยอันนี้เราสามารถ ใช้ เราสามารถมีเวลาเราสามารถได้เวลาทดแทนในช่วงที่ป่วยได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องมีใบรับรองแพทย์นะคะจะต้องมีใบรับรองแพทย์ว่าเราป่วยจริง เราไม่ได้ไปเที่ยวนะฉันป่วยฉันนอนอยู่โรงพยาบาลฉันเจ็บป่วยเนี่ยฉันไปหาหมอ งุนเงินนี่นะคะแต่ก็ต้องเป็นป่วยจริงนะคะอันนี้ถ้าป่วยจริงถ้ามีใบรับรองแพทย์ ช่วงนั้นเราก็จะได้ทดแทนวันลานะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับวันหยุดแล้วก็วันลาในช่วงที่เรา อยู่ในช่วงชีวิตการทำงานนะคะเผื่อจะได้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะยังไงดูแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าส่งไปให้เพื่อนๆคนที่กำลังเรียนภาษานอร์เวย์เกี่ยวกับวิชาสังคมของนอร์เวย์อยู่นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ